สมมติว่าคุณอยากบรรยายความรู้สึกว่าตนกำลังคาดการณ์ถึงอนาคตซึ่งดีกว่าปัจจุบัน คุณอาจรู้สึกหวิวหวิวตื่นเต้นหรือไม่แน่ใจ แต่เราส่วนใหญ่ล้วนเคยมีประสบการณ์แบบนั้น เราเรียกสิ่งนี้ว่าความหวัง ความหวังเป็นสภาวะที่คาดหวังอะไรบางอย่าง และสภาวะนี้เป็นสิ่งสำคัญต่อการมีอยู่ของมนุษย์อย่างมีความสุข และที่จริง ความหวังก็เป็นแนวคิดสำคัญมากในพระคัมภีร์ด้วย มีหลายคำในภาษาโบราณของพระคัมภีร์ที่ใช้กับความหวัง และทุกคำก็น่าคิดน่าพิศวงทั้งนั้น ในพันธสัญญาเดิม ภาษาฮิบรูมีสองคำหลักที่ถูกแปลว่าความหวัง คำแรกคือยาคาว ซึ่งแปลว่าการรอ เช่นในเรือของโนอาห์ขณะที่น้ำกำลังลดลง โนอาห์ยาคาวอยู่หลายสัปดาห์ อีกคำในภาษาฮิบรูคือคาวา ซึ่งหมายถึงการรอคอย คำนี้เชื่อมโยงกับคำว่าคาฟในภาษาฮิบรูที่แปลว่าเชือก เมื่อคุณดึงคาฟจนตึง คุณก็จะทำให้เกิดสภาวะตึงเครียดจนกว่าคุณจะปล่อยมือ นั่นคือคาวา ความรู้สึกตึงเครียดคาดหวังขณะรอคอยให้บางอย่างเกิดขึ้น ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ให้ภาพพระเจ้าเป็นชาวนาผู้ปลูกสวนองุ่นและคาวาผลจากสวนนั้น และผู้เผยพระวจนะมีคาก็พูดถึงชาวนาที่ทั้งคาวาและยาคาว กับน้ำค้างยามรุ่งอรุณที่จะทำให้แผ่นดินชุ่มชื่น ดังนั้นในพระคัมภีร์ฮิบรู ความหวังเกี่ยวข้องกับการรอคอยและการคาดหวัง แต่ว่ารอคอยอะไรล่ะ ในสมัยของผู้เผยพระวจนะของอิสราเอล ขณะที่ชนชาติกำลังทำตนเองให้จมลงสู่ความพินาศ อิสยาห์กล่าวว่าในเวลานี้องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงซ่อนพระพักตร์จากวงวานของยาโคบ ดังนั้นข้าพเจ้าจะคาวาพระองค์ ความหวังเดียวที่อิสยาห์มีท่ามกลางช่วงเวลาอันมืดมิดนี้ คือความหวังในพระเจ้าเท่านั้น คุณจะเห็นแนวคิดเรื่องความหวังแบบเดียวกันนี้ทั่วพระธรรมสดุดี ซึ่งคำทั้งสองนี้ปรากฏเกิน 40 ครั้ง ในเกือบทุกกรณีสิ่งที่ผู้คนรอคอยคือพระเจ้า เช่นในสดุดีบทที่ 130 ผู้เขียนร้องจากหลุมแห่งความสิ้นหวังว่า ข้าพเจ้าคาวาองค์พระผู้เป็นเจ้า อิสราเอลเอ๋ยจงยาข่าวองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะความรักมั่นคงอยู่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า การไถ่อันสมบูรณ์อยู่ที่พระองค์ ความหวังในพระคัมภีร์นั้นมีรากฐานอยู่บนบุคคลหนึ่ง ซึ่งทำให้แนวคิดนี้ต่างจากการมองโลกในแง่บวก การมองโลกในแง่บวก เป็นการเลือกที่จะมองทุกสถานการณ์ว่า สภาพแวดล้อมเหล่านี้อาจจะเกิดผลดีได้ แต่ความหวังในพระคัมภีร์นั้นไม่ได้มุ่งมองไปที่สภาพแวดล้อม อันที่จริงแล้ว ผู้คนที่มีความหวังในพระคัมภีร์มักจะเห็นว่าไม่มีร่องรอยใดชี้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเลย แต่พวกเขาก็ยังเลือกที่จะหวังต่อไป อย่างเช่นผู้เผยพระวจนะโฮเชยา เขาใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลาอันดำมืด เมื่ออิสราเอลกำลังถูกอาณาจักรเพื่อนบ้านบดขยี้ และเขาเลือกที่จะมีความหวังเมื่อพูดว่า พระเจ้าอาจเปลี่ยนหุบเหวแห่งปัญหานี้ให้กลายเป็นประตูแห่งความหวัง เหมือนในวันที่อิสราเอลออกมาจากดินแดนอียิปต์ พระเจ้าได้ทำให้ประชากรของพระองค์ต้องประหลาดใจด้วยการทรงไถ่ในยุคของการอพยพ และพระองค์ก็สามารถทำเช่นนั้นได้อีก ดังนั้นแล้ว ความสัตย์ซื่อในอดีตของพระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดความหวังในอนาคต คุณมองไปข้างหน้าด้วยการมองย้อนกลับไปข้างหลัง และเชื่อในสิ่งเดียวคือในพระลักษณะของพระเจ้า เหมือนที่ผู้เขียนสดุดีบทที่ 39 กล่าวว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ขณะนี้ข้าพระองค์คาวาอะไรเล่า พระองค์เป็นยาคาวของข้าพระองค์ ในพันธสัญญาใหม่ สาวกกลุ่มแรกของพระเยซูก็บ่มเพาะนิสัยแห่งความหวังแบบเดียวกันนี้ พวกเขาเชื่อว่าชีวิต ความตาย และการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซู เป็นการตอบสนองอันน่าอัศจรรย์ของพระเจ้า ต่อการเป็นทาสแห่งความชั่วร้ายและความตายของเรา อุโมงค์ว่างเปล่าได้เปิดประตูใหม่สู่ความหวัง พวกเขาใช้คำกรีกว่าเอลพิสเพื่อบรรยายถึงความคาดหวังนี้ อัครทูตเปโตรกล่าวว่าการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูนั้นเปิดประตูสู่ความหวังอันมีชีวิตที่ผู้คนจะสามารถบังเกิดใหม่ เป็นมนุษยชาติใหม่ซึ่งแตกต่างไปจากเดิม เขากล่าวมากกว่าหนึ่งครั้งว่าข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์นั้นประกาศเอลพิสอันเปี่ยมเกียรติสิริ ในทั้งสองกรณีเอลพิสนี้ก็มีรากฐานอยู่บนบุคคลหนึ่ง คือพระเยซูผู้เป็นขึ้นจากตายและเอาชนะความตาย และความหวังนี้ก็ไม่ได้มีไว้เพื่อมนุษยชาติเท่านั้น บรรดาอัครทูตเขียนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระเยซูในการเป็นขึ้นจากตาย เป็นตัวอย่างของสิ่งที่พระเจ้าได้วางแผนเอาไว้สำหรับทั้งจักรวาล เปาโลกล่าวเช่นนี้ นี่คือความหวังว่าสรรพสิ่งที่ทรงสร้างนั้น ก็จะได้รับการปลดปล่อยจากการเป็นทาสของความเสื่อมทราม ไปสู่เสรีภาพเมื่อบรรดาบุตรของพระเจ้าได้รับพระเกียรติสิริ ดังนั้นแล้ว ความหวังของคริสเตียนจึงเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่พวกเขาเชื่อมั่น เป็นการรอคอยให้มนุษยชาติ และทั้งจักรวาลได้รับการช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายและความตาย บางคนอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องบ้า ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่ความหวังในพระคัมภีร์นั้นไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีที่อยู่บนฐานของความน่าจะเป็น แต่เป็นการเลือกที่จะรอคอยพระเจ้า ผู้จะนำเอาอนาคตอันน่าประหลาดใจเข้ามา เหมือนกับที่ชายผู้ถูกตรึงไม้กางเขนได้เป็นขึ้นจากความตาย ความหวังของคริสเตียนนั้นมองกลับไปยังพระเยซูผู้เป็นขึ้นจากตาย เพื่อจะมองไปข้างหน้า ดังนั้นเราจึงรอคอย นั่นคือความหมายของคำว่าความหวังในพระคัมภีร์